สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมปอนแอดมินเพจที่นี่อ่างทองครับ และในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับร้านกาแฟที่อยู่ติดกับหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วัดม่วงตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ ร้านกาแฟเล็กๆ แห่งนี้นะครับมีชื่อว่าบ้านนอกกาแฟครับ บริเวณที่จอดรถด้านข้างของหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ เราจะพบกับ ร้านกาแฟที่ชื่อว่าบ้านนอกกาแฟครับ เป็นการตกแต่งร้านสไตล์มินิมอลแบบเล็กๆครับสวยทุกมุมมอง และที่สำคัญครับสามารถจิบกาแฟแล้วสามารถมองเห็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ได้ใกล้ชิดมากที่สุดเลยครับ เรามาพบกับพี่กุลครับเจ้าของร้านพี่กุลเล่าให้ฟังนะครับว่าที่เปิดร้านนี้เพราะอยากให้นักท่องเที่ยวครับได้เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ได้มีจุดแวะพักดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆกับห้องแอร์เย็นสบายๆให้เป็นจุดนัดพบของครอบครัวเวลามาเที่ยวที่วัดม่วงแห่งนี้ได้ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นร้านขนาดเล็กๆนะครับรสชาติกาแฟนั้นบอกเลยครับว่าอร่อยมาก เพราะพี่กุลนั้นได้คัดเลือกเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพ มาใช้ในทุกเมนู หรือว่าถ้าใครชอบเมนูชาหรือสมูทตี้นะครับ ที่นี่ก็มีครบทุกเมนูไว้คอยบริการตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนครับ ร้านบ้านนอกกาแฟนะครับ ตั้งอยู่ที่วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองครับ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สามารถติดต่อสอบถามกันได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 085 851 4659 และในครั้งหน้านะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเที่ยวไปกินไปชิมไปช็อปกันที่ไหน ก็ต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมปอนแอดมินเพจที่นี่อ่างทองต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ